สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชม รถนะคะ วันนี้มีรถแต่งที่เตรียมพร้อมรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้าหลังจากที่เมื่อเช้าเราส่งมอบรถกันไปแล้ว เดี๋ยว อันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาไลฟ์สดกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เจตนะคะ วันนี้อยู่ที่โชว์รูม ฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะพี่อยากให้พาไปชมรถรุ่นไหนในโชว์รูม แจ้งได้เลยนะคะพี่วันนี้ที่โชว์รูมของเรามีรถโชว์ค่อนข้างเยอะเลย เมื่อสักครู่เห็นมีแรปเตอร์ อุ๊ย วันนี้มีมีรถลูกค้าเอารถมาเข้าศูนย์บริการ อย่างหล่อเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ก้องให้ดูก่อน นี่แรปเตอร์ ลูกค้าเอารถมาเข้าศูนย์หล่อมากเลยค่ะ โหสีนี้ ลูกค้าเอาไป wrap สีนะ สีไม่เหมือนใครเลย สีโดดเด่นไม่เหมือนใครเลยสำหรับคันนี้นะคะแรปเตอร์ นี่อุ้ยยังสวย นี่เลยค่ะแรปเตอร์นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นรถในโชว์รูม คันนี้ก็เตรียมพร้อมรอรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ คันนี้ที่เห็นกันอยู่นี่ก็จะเป็นรถรุ่น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ แล้วก็แต่งเป็นชุดแต่ง Hummer เอาไม่ใช่ Hummer <laughs> แต่งเป็นชุดแต่ง Raptor ค่ะ ตัวนี้แต่งเป็นชุดแต่ง Raptor นะคะ นี่ แต่งเหมือนพี่ใหญ่ Raptor ของเราเลย มีเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่นะคะ เป็นกันชนหน้า Raptor เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนล้อด้วย ล้อนะคะ เดิมๆของ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นขอบ สิบเจ็ด แต่ว่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนล้อมาเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ เพื่อให้ดูเต็มซุ้มมากขึ้น แล้วก็รับกันกับตัวชุดแต่งที่เราแต่งมานะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่แต่งเป็นชุดแต่งแรปเตอร์นะคะ ก็แนะนำว่า เราจะต้องเปลี่ยนล้อด้วยนะคะ ถึงจะเข้ากันค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนล้อนะคะ ตัวล้อของเราอะค่ะ จะดูหุบเข้าไปนะคะ หุบเข้าไปจากตัว คิ้วล้อ จะทำให้ดูเหมือนว่า ล้อหุบเข้าไปค่ะ นี่จะเหมือนคนขาลีบ แต่อันเนี้ยพอเราเปลี่ยนล้อนะคะ ตัว หน้ายางนะคะ เปลี่ยนเป็นหน้ายางที่กว้างขึ้น ก็จะทำให้รถดู เต็มซุ้มนะคะ นี่ก็จะหล่อเท่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวัสดีพี่ๆจากบ้านแดงด้วยนะคะ อยากให้พาไปชมรถรุ่นไหนเม้นมาบอกได้เลยนะคะพี่ อันนี้ด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้เนื่องจากเปลี่ยนเป็นยางขอบ ยี่สิบ แล้วใช่ไหมคะ ตัวลายลายล้อตัวนี้นะคะ สามารถเลือกได้นะคะพี่ มีหลายลายให้เลือกเลย แต่ลายนี้ก็จะเป็นลายที่ค่อนข้างนิยมเลยค่ะ สำหรับณปัจจุบันนี้นะคะ ตัวยางก็เป็นยาง all terrain นะคะ ตัวยางตัวนี้ก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบ หรือว่าถนนขรุขระหรือออฟโรดต่างๆ ก็สามารถวิ่งได้เลยค่ะ นี่พามาชมตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะติดตั้งในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับกันรอยให้ด้วยค่ะ เบ้ารองมือจับกันรอยตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ อันนี้รถคันนี้รถน้องเหรอ อ๋อโอเค อ๋อไม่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  <laughs> ใช่ใช่สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลย เหมือนกับรุ่นพี่ตัวพวก Raptor พวก Wildtrak เลย นี่ไฟท้ายสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของครอบไฟท้ายเพิ่มเติมมาด้วย ตัวครอบไฟท้ายก็จะเพิ่มมิติให้กับตัวรถด้วยค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีพี่ทิพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทรงพลค่ะ ตัวกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้พาราหนึ่งอ่าลดราคาจาก หนึ่งเก้าสองสี่ นะคะ เหลือหนึ่งเหลือ เจ็ดเก้าเก้า ค่ะ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า พร้อมชุดแต่งเลยค่ะ พาราเจ็ดเก้าเก้า พร้อมชุดแต่งเลยนะคะ พี่ พี่อ่าพี่อะไรนะ สายพุทธอ่าค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวครอบกระบะหลังนะคะ ก็จะมีอักษรคำว่า Ranger แบบนี้เลยค่ะ นี่ ตัวนี้ใส่ตัวอักษร Ranger เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัทหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ roll bar นะคะ ก็จะเป็นของ Hamer นี่ roll bar เป็นแขนยาว แขนยาวเป็นของ Hamer นะคะ roll bar เหล็กตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงเลยค่ะ เป็น roll bar เหล็กแข็งแรงมากๆเลย นี่แข็งแรงค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ ตรง roll bar ค่ะ ต้องบอกว่าของ Hamer นะคะ ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะพี่ๆที่ยังอยู่ในไลฟ์นะคะ พี่ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนนัดรบกวนกดหนึ่งให้นัดหน่อยค่ะ ถ้าพี่ได้ยินเสียงชัดเจนรบกวนกดหนึ่งให้นัดหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านในกันต่อนะคะพี่ สำหรับด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติตัวนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันของ Ford Pass นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถจากแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เลยค่ะพี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็จะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีโหมดการขับขี่นะคะ ให้ถึง สี่ โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด หรือว่าโหมดถนนลื่นก็มีให้เช่นกันค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือนกันกับพวกตัวท็อปเลยค่ะ ตัวพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาเลย เวลาที่เขา เอ่อ เวลาที่เราขับที่ความเร็วต่ำนะคะ พวงมาลัยก็จะเบามาก แต่ถ้าเกิดเราขับที่ความเร็วสูงขึ้น พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็จะหน่วงขึ้นตามความเร็วค่ะ แล้วก็นี่นะคะ หน้าปัดหลังพวงมาลัยของเขาก็คือจะแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลเท่ๆแบบนี้เลย เวลาวิ่งนะคะ ความเร็วก็จะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เลยค่ะ นี่หน้าจอสวยๆแบบนี้เลย แสดงผลเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย การแสดงผลก็จะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้สามารถชาร์จ ชาร์จไฟได้เลยนะคะ มีทั้ง ยู เอส บี กับ Type C นะคะ ไม่ต้องไปหาสายให้ยุ่งยากเลยค่ะ ก็สามารถใช้สายที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูตำแหน่งรถปลดล็อกล็อกรถนะคะ ตัวนี้สามารถทำได้จากแอปพลิเคชันเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ได้เบาะหนังมาจากโรงงานเลย เบาะหนังของเขาก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ เบาะหนังมาจากโรงงาน มีถุงลมนิรภัยให้ ระบบความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยมาให้ทั้งหมด หก ลูกกันเลยค่ะ มีที่เบาะคู่หน้านะคะ เบาะคู่หน้าของเขาก็จะมีถุงลมนิรภัยให้ทั้งคู่เลย ทั้งเบาะซ้ายแล้วก็เบาะขวาเลย ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Airbag ให้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยที่เขามีให้มานะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกด หัวใจให้นะคะ พี่ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ นี่ อยากให้พาไปชมรถรุ่นไหนอีก เม้นมาบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันค่ะ นี่ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง ใช่ รถสวยมากๆเลยค่ะพี่ พาราไม่แพงด้วยนะคะ ตอนนี้จัดพาราพิเศษอยู่ด้วยค่ะ นี่ด้านหลังของเขาก็จะกว้างขวาง เป็นเบาะหนังเช่นกันกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็นั่งสบายเลยค่ะ ที่ข้างหลังก็จะมีที่ชาร์จให้ด้วยนะคะ นี่ชาร์จไฟจากด้านหลังได้เลย สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อยากให้พาไปชมรถรุ่นไหนเม้นต์มาบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัทพาไปชมกันค่ะ นี่นะคะสำหรับด้านข้างตัวนี้ให้ดูล้อกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้านหลัง นี่ให้ดูเต็มๆหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger มาด้วยนะคะ เลือกตัวสติกเกอร์นะคะ ถ้าพี่ๆมีแบบที่อยู่ในใจอยู่แล้วก็แจ้งได้เลยนะคะ ส่งรูปมาได้เลย เดี๋ยวทางเราออกอ่าให้ให้ทางร้านทำแบบให้ แล้วก็ติดตั้งให้ด้วยค่ะ เคยมีลูกค้าแบบว่าอ่าอยากจะแบบว่าติดตั้งเป็นแบบว่าชื่อบริษัท นี่ตรงประตูตรงนี้ มีลายสติกเกอร์สวยๆของตัวเองอยู่ในใจอยู่แล้วส่งแบบมาได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวติดตั้งเพิ่มเติมให้ได้ค่ะพี่ เอาไว้เป็นรถทำงานรถบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้เลยสำหรับพี่ๆที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ อยากจะหารถไว้ให้ลูกน้องใช้ แต่ไม่อยากได้รถที่ภาระสูงมาก รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะคะ เพราะว่าเอ่อพี่ๆเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคะ เวลาใช้น้องให้น้องขับรถไป อยากจะรู้ว่ารถของเราอยู่ตรงไหน เราก็สามารถดูจากแอปพลิเคชันของ Ford Pass ได้เลย สามารถดูตำแหน่งของรถได้ แล้วก็สามารถดูได้ด้วยนะคะว่าอ่าว่าเขาเติมน้ำมันไปเติมน้ำมันตอนนี้ระดับน้ำมันเหลืออยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถดูได้จากแอปพลิเคชันเลย สวัสดีค่ะ คันนี้คันนี้ใช่ไหมคะพี่อาบังคันนี้ซื้อสดนะคะ มันจะมีส่วนลดอยู่เดี๋ยวอยากให้พาไปชมรถรุ่นไหนอีกเป็นพิเศษเม้นมาบอกได้เลย เดี๋ยวนัทพาไปชมกันค่ะ ในโชว์รูมมีรถโชว์หลากหลายรุ่นเลยค่ะ ไม่อยู่ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ พี่มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็จะส่งให้ถึงที่ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็จัดส่งให้ถึงที่เลยค่ะ อยู่ที่นนทบุรีนะคะ พี่อยู่ที่ อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ ฝากข้อจอเข้าใจเป็นกำลังใจให้ให้หน่อยนะคะ ได้นะคะพี่เดี๋ยวหนูส่งเลขบัญชีให้เลยค่ะ พี่โอนมัดจำเข้าบริษัทได้เลยนะคะ พี่โอนมัดจำเข้าบริษัทแล้วพี่อ่าส่งมาส่งส่งอะไรนะ ส่งยอดที่พี่มัดจำมาเข้าเข้า inbox มาได้เลยนะคะพี่เดี๋ยวหนูจะให้ผู้จัดการล็อกรถให้ค่ะนี่นะคะ <chuckles> สวยใช่ไหมคะพี่นาวค่ะอ่าเวลาให้ดูหน้าลูกค้าแล้วส่วนเอ่อเวลาให้ดูหน้าหน้าคนขายแล้วส่วนใหญ่ยอดยอดดูหายค่ะพี่ดูรถดีกว่าค่ะสวยๆค่ะนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มะขามซ่านะคะ ฝากเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้นัดหน่อยนะคะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่โมวินค่ะ อยากดูรถรุ่นไหนเม้นมาบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรถกันค่ะ อันนี้ที่เราที่เราดูอยู่นี่จะเป็นรถรุ่น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ขอโทษทีค่ะพี่อาบางค่ะ พอดี <laughs> กำลังให้ดูรถอยู่ค่ะพี่ หนูอยากให้ดูรถสวยๆค่ะ เอ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรถรุ่น Everest สิบ นะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ตัวนี้ที่เราเห็นนี่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่สีนี้ข้อดีของเขาก็จะดูแลง่ายนะคะ เวลา อ่า เกิดฝุ่นหรือว่าอะไรเกิดริ้วรอยขนแมวเงี้ยก็จะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ แล้วก็ตัวล้อของเขานะคะ ก็จะได้เป็นล้อขอบ สิบแปด มาจากโรงงานเลย นี่ค่ะ Ford Raptor มีไหม Ford Raptor เหรอคะ เมื่อเช้าเหมือนเห็นอยู่คร่าวๆนะคะ เหมือนว่าจะมีรถที่จะรอส่งมอบอยู่ค่ะ พี่มะขามซ่า ของพี่มะขามซ่าอยากดูเป็น Ford Raptor ใช่ไหมคะพี่ จ้าพี่ อันนี้ อันนี้ด้านหลังนะคะ เดี๋ยว Ford Raptor เดี๋ยวนัดพาไปชมนะคะพี่ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ มีสีดำ มีสีดำไหม เอาดีเซลนะครับ อันนี้ที่เราเห็นพี่นาวคะ รุ่นนี้ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะพี่ แล้วก็เอามาแต่งเป็นชุดแต่ง Raptor ค่ะ พี่มะขามซ่า สีดำดีเซลใช่ไหมคะพี่นะคะ อุ๊ย อันนี้น้องอาจิคนสวยของเรานะคะ ที่เห็นกันอยู่ เห็นแต่ข้างหลังนี่น้องอาจิคนสวยของเรานะคะ อุ๊ย มีอีกหนึ่งคันที่สวยเหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Everest สิบ เอามาแต่งเป็นรุ่น Everest Sport นะคะ นี่ไม่ใช่รุ่น Everest Sport นะคะ คันที่เราเห็นกันอยู่นี่เป็น Everest สิบ นะคะ เป็นรุ่น Everest ตัวเริ่มต้น แต่ว่าก็คือเอา เอามาแต่งให้เหมือนกับรุ่นสปอร์ต ไม่ว่าจะเปลี่ยนล้อเป็นขอบ ยี่สิบ แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้เหมือนรุ่นสปอร์ต แล้วก็เอาอักษรคำว่าสปอร์ตมาติดเพิ่มเติมด้วย ตัวไฟท้ายนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Signature สวยๆแบบนี้เลย โอ้ย เปลี่ยนไฟท้ายแล้วเหมือนตัวท็อปมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นรถของลูกค้านะคะ รอส่งมอบให้กับคุณลูกค้าค่ะ นี่นะคะ คือเก็บรายละเอียดหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวมือจับปกติแล้วถ้าเป็นรุ่น Everest สิบ นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เราจะทำให้เหมือนกับรุ่นสปอร์ตใช่ไหมคะ เราก็ติดตั้งในส่วนของตัวครอบมือจับเป็นสีดำเงาให้เหมือนกับรุ่นสปอร์ตเลย นี่เหมือนมากๆเลย สวัสดีค่ะพี่นาวขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามนะคะ นี่สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าพี่อยากรู้ว่าดูจากตรงไหนว่ารุ่นนี้เป็น Everest สิบ ถ้าเป็น Everest สิบ อ่าตัวมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เราติดตั้งข้อมือจับมาแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องเว้าตรง ตรงเซ็นเซอร์อยู่ ก็เลยจะเห็นสีเดิมของมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ซึ่งรถรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่น Everest สิบ ค่ะ แต่งออกมาแล้วก็ สวยหล่อไม่แพ้รุ่นพี่เลย กระจังหน้าของเขานะคะ ก็เป็นกระจังหน้าแลนดอน หรือที่หลายๆคนเรียกว่ากระจังหน้า บี เอ็ม เพราะมันจะเหมือน บี เอ็ม ใช่ไหมคะ นี่สวยเลย สามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้ไอขีดสีน้ำเงินแดงจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะไม่ชอบขีดสีน้ำเงินแดงอยากทำเป็นดำล้วนก็ทำได้เช่นกันค่ะ สวยมากๆเลย ชุดแต่งนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะสำหรับรุ่นที่เป็น Everest นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบแต่งเป็นชุดแต่ง Victor กันแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับนัทนัทมองว่าตัว Stormtrak น่าจะตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันมากกว่านะคะ เพราะว่าในเรื่องของ อัตราการสิ้นเปลืองค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวรุ่นตัว Wildtrak วี หก นะคะ ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัวนั้นจะอัตราการกินน้ำมันนะคะ จะมากกว่าตัว Stormtrak ค่ะ แล้วก็เวลาที่เสียภาษีต่างๆนะคะ ก็จะเสียแพงกว่าเกือบหนึ่งเท่าเลยค่ะพี่ ถ้าของพี่แบบไม่ได้เน้นว่าแบบไม่ได้ขับรถเร็วมาก ไม่ได้กำลังแรงม้าเยอะๆ นัดว่าตัวรุ่นตัว Stormtrak ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะ แล้วก็พวกเรื่องชุดตกแต่ง นัดว่าของรุ่น Stormtrak เขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก roll bar ที่ปรับได้ ราวหลังคาปรับได้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยค่ะ สำหรับนัทนัทมองว่าตัวเกียร์สอง เอ่อ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่ เกียร์ สิบ สปีดตัวนี้ ค่าขับในชีวิตประจำวันก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะพี่ ถ้าแบบไม่ได้เน้นแบบว่า ชอบความแรงจ๋า หรือว่าชอบออฟโรดจัดอะไรเงี้ย หนูว่าตัว Stormtrak ก็น่าจะตอบโจทย์นะคะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พี่จิตรปทุมฟาร์ม สวย ใช่ คันนี้ก็คือแต่งออกมาแล้วสวยเลยค่ะพี่ จริงๆ ถ้าเราไม่ได้เน้นเรื่องออปชันฟังก์ชันนะคะ รุ่น Everest สิบ แล้วเอามาแต่งนะคะ หนูว่าก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วนะคะ เพราะว่าบางจริงๆ บางทีออปชันฟังก์ชันบางอย่างที่ที่รถมีให้มาบางครั้งลูกค้าบางท่านนะคะ มีแล้วไม่ได้ใช้ตัวนี้รุ่น Everest เท็น นะคะ ด้วยราคาด้วยภาระที่เขาเอ่อไม่แพงอยู่ล้านต้นๆ แล้วก็ เวลาแต่งออกมาแล้วก็สวยได้พอๆกันเลย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เปลี่ยนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี Signature ซึ่งไฟท้ายตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นของแท้นะคะ เบิกจากศูนย์ให้เลยค่ะ นี่เป็นของเบิกจากศูนย์ให้เลยนะคะ ไม่ไม่ใช่ของร้านซับนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นของแท้เลย เพราะว่าถ้าเดิมๆของรุ่นนี้นะคะ ไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ให้ดูแบบเทียบกันนะคะ ระหว่างที่แต่งแล้วกับยังไม่ได้แต่งนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้แต่งค่ะ คันเมื่อสักครู่ก็คือแต่ง แต่งแล้วแต่งเต็มแล้ว เปลี่ยนล้อ ใส่ตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Signature เหมือนกับตัวท็อปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นถัดไปกันนะคะ อ๋อ มีพี่อยากดู Raptor ยังอยู่ไหมคะพี่ที่อยากดู Raptor เดี๋ยวนัทพาไปชมพูดเยอะไปหน่อย เอาซื้อมาแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์สิคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ เดี๋ยวนัทพาไปชม อ่า ก่อนที่เราจะไปถึงตัว Raptor ที่อยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้เดี๋ยวนัทก็จะพาชมตัวศูนย์บริการของ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าของเรานะคะ ก็จะมีพื้นที่ ที่เป็นห้องเอาไว้รับรองลูกค้าที่เอารถเข้ามา ที่ศูนย์ของเรานะคะ ก็จะมีนี่ พื้นที่ กว้างขวางเลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้รองรับบริการรถ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็จะมีช่อง เยอะเลย เยอะเลยค่ะ นี่ รับรองว่าไม่ ไม่ต้องรอนานเลยค่ะ แล้วก็จะมีช่าง ผู้ชำนาญการ นี่มีอยู่ประจำที่โชว์รูม มีเพียงพอต่อลูกค้าแน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้าของนัทเองนะคะ วันนี้น่าจะเอารถเข้ามา มาเช็คระยะนะคะ โอ้เดี๋ยวนะ เข้าทางไหนดี เดี๋ยวพาไปชมรถ Raptor ที่อยู่ใต้ดินกันนะคะ สำหรับรถที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถลูกค้านั่นเอง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ นี่ลูกค้าก็เอาไปใช้งานใช้ในชีวิตประจำวัน เอาไว้วิ่งงานค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรถที่อยู่ใต้ดินนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้นัทหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบ